ให้ไปซื้อขนมไม่ได้ซื้อเหล้านะ
ครับ
ห้ามซื้อเหล้าเลยค่ะให้พี่เขาเก็บไว้
ผมบ่ได้กินเหล้ามาหลายแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ มาเจอคนดังครับคนดังคนดัง ดังอีกแล้วครับพี่น้อง หน้าเปลี่ยนไปเลยครับ <laughs> เรียกทีมงานอะไรดี <laughs> ต่างคนต่างทำ
ครับผม จากทีมงานของ
สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับจากสุรินทร์ไปกรุงเทพแต่ระหว่างทางนะครับแวะ ผ่านอำเภอชุมพลบุรีผ่านบ้านเฮียตั้มหำต่งนะจะแวะไปหาอาจารย์อ๊อดนิดนึงตอนนี้ทางเฮียตั้มเขายังอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับกำลังถ่าย MV กันอยู่ก็จะแวะไปหาน้องๆนุ่งหน่อยแต่ระหว่างทางกลับนะครับเดี๋ยวปุ้ยเขาเคยมาเนาะ
เคยมา
จะพาไปเยี่ยมอาจารย์อ๊อดนิดนึงเดี๋ยวตามผมไปครับผม ครับตอนนี้มาถึงแยกไฟแดงชุมพลบุรีนะครับ บ้านบอลสปอร์ตคลับ
สวนบอล
สวนบอล เลี้ยวขวา ไปทางวัดป่าชุมพลบุรีนะครับเข้ามา โอ้มี ช้างด้วยครับพี่น้อง มีช้างด้วยนะครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยว
บ้านตรงนี้ก็มีช้าง นู่น ช้าง นี่ครับมาถึงบ้านเฮียตั้มแล้วนะครับ นี่นั่นไงใครน่ะ
ไม่ใช่
นึกว่าจันออด
พี่ชาย
หลังไหน โอ้เจอคนมาเจอคนดังครับ มาเจอคนดังครับคนดังคนดัง ใครอยู่บ้างอะลุงเนี่ย
มีพี่แล้วก็เพื่อน
มันเติมอยู่ไหมมันเติม
เขาอยู่บุรีรัมย์ค่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับมาวันไหน
เนี่ยกำลังจะไปดูบ้านจันออดหน่อยปะ
เราก็เนี่ยจะไปแล้ว
ค่ะ
จันออด
อาจารย์ออส
อันนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ
ไป
ไปดูอาจารย์ออดอยู่อีกหลังหนึ่ง
เอาคือบ่ได้ไปน้ำเขา คือบ่ได้ไปน้ำเฮียตั้ม
คนดังอีกแล้วครับพี่น้อง หน้าเปลี่ยนไปเลยครับ <laughs> แม่สบายดีเด็ก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่กำลังมาทำแลนด์มาร์กอยู่นี่ ท่าตูม เดี๋ยวไปเที่ยวไปโปรโมทให้หน่อยสวย ใกล้ๆนี่ อันนี้อาจารย์อ๊อดอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับวันนี้ เฮียตั้ม กำลังถ่าย MV อยู่ที่บุรีรัมย์นู่นนะครับเดี๋ยวให้ เด็กๆพาไปหา เลี้ยวขวา หมูอยู่บ้านแม่
อาจารย์นนท์มีเมียด้วยเหรอ
ฮะ
นึกว่าแกออกมาจากเสาไฟฟ้าไง
พูดไปเล่นแล้วเขาไม่ได้ นั่นมา ไม่ได้ออกมาเป็นลูกออสนะ
เหรอก็ลูกออสไงอาจารย์นนท์
ให้ลูกอบ นี่ครับ อยู่หลังนี้ดูซิว่าแกจะจำได้ไหม อาจารย์อ๊อด
ยัง
อาจารย์อ๊อด
ไม่ถึงยังไม่จบ
เฮ้ยไม่ใช่ อะไรตัวเมีย
เออ
แก นี่นะแกอยู่บ้านนี้
นี่นั่น
ดูซิว่าแกจะจำได้ไหมว่าใครมา ไม่ใช่ลงไปพูดกันไล่กลับนะ
เฮ้ย
โอ้ดี ให้ยายสวัสดีครับ โอ้เป็นยังไง
สวัสดีครับ
โอ้
ยายสวัสดี
โอ
เพิ่ง้รู้ข่าวว่าเป็นปุ้ยเล่าให้ฟัง นึกว่าเป็นแค่ธรรมดาธรรมดาตอนนี้เป็นไงบ้างอาการ
นี่เรื่องน้ำแพงเนี่ย
เป็นคางในตัว
นั่นแหละต้องกายภาพตัวเอง
ครับ
เอาเสือกมาไว้กระจับ
ปิดก่อน เอาปุ้ยเอาพระอันนี้มาพามาเยี่ยม
ครับ สวัสดีครับผมผู้เจบี้ครับเมื่อนี้ หลังจากออกจากท่าตุ้มกะพาพี่บอยแวะมาหาอาจารย์อ๊อดครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอัมพฤกษ์เหรอ ไปล้มหรือไง
อัมพาตเลยครับ
ตก
ไม่ได้ตกครับ
อัมพฤกษ์อัมพฤกษ์อัมพฤกษ์เพราะมันครึ่งเดียว
ตกโต๊ะว่ะ
ยืนกินเหล้า
ยืนกินเหล้าแล้วก็ล้ม
อ๋อเส้นเลือดเนาะเป็นตอนนี้กินได้ไหม
ครับ ฮะ
ตอนนี้กินไหม
ท่านได้ร้องเหรอ
ยา <laughs> เดี๋ยวจะได้มาอยู่ใกล้ๆกันแล้วผมมาอยู่ท่าตูม
ถึงซี กนี่ถึงซีกเลยวะ
เหรอ
อยู่ท่าตูม
เอ้า
จังหวะเสียวย่าใส่อะไรย่า
ไม่เห็นหยังครับโอ้
มาอยู่นี่แล้วจะมาอยู่ทำแลนด์มาร์กอยู่นี่ มาทำที่สวนตกมาทำสวนท่องเที่ยวแล้วก็มาทำบ่อตกปลา
อ๋อ
มาซื้อไม้ซื้อขายที่ ซื้อไม้ซื้อป่าแปรรูป เดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวผมเดือนหน้าเนี่ยมาอยู่แล้ว วันนี้มาดู survey ที่ทางก่อน
เอาดีดีดี ให้ดีจริงๆให้ดี
โอ้ยครับ อาจารย์อ๊อดใครจำอาจารย์อ๊อดหลอยสี้ได้มั้งครับนี่ครับ ไม่ได้ กลับมาอยู่บ้านตอนแรกแกไปอยู่นู่นอาจารย์สิทธิ์เอ้าพี่
สวัสดีครับ
มาอยู่บ้านแล้วเหรอ
อยู่บ้านเหรอ
เดี๋ยวได้มาอยู่ด้วยกันแล้วใกล้ใกล้แล้ว
นั่นมาอยู่ไหนท่าตูมท่าตูม
อยู่ท่าตูมมาอยู่ท่าตูม เดี๋ยวจะมาทำแลนด์มาร์กอยู่นี่
โอ้
ซื้อไม้ขายไม้ถ้ามีใครขายต้นไม้ขายป่าก็บอก เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับพี่ๆกันนะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ดูทีหลัง
ไป
เดี๋ยว
หายาทำบุญ
แปลงครับแปลงตก นัดกันเหรอมันบ่
นัดแล้วคุณส่ง location มาให้แล้ว
เอออยู่ไอ้นั่นล่ะอยู่ไอ้
มี ค่า
บ้าน
ขนมจะไปซื้อเหล้านะ
บ้านดอกไฟ
ครับ
ให้พี่เขาเก็บไว้นะอ่ะผมให้อันนั้นเสร็จเอาเก็บไว้ให้แกหน่อย
ขั้วนั่น
อย่าไปให้เดี๋ยวแก ห้ามไม่กินเหล้าเอาไปซื้อของกินเล็กๆน้อยๆไม่ได้กดไปเยอะไปไหนไม่ได้
อันนั่นก็อันนี้
พี่ไปอะไรเนี่ย
ตังค์ ไปหาตั้มไปหาตั้ม ไปกลับกรุงเทพ
บอครับ
ไปมือนี้ครับเกี่ยวครับ
กลับ เอ้า มาอยู่นี่แหละแวะมาหา อ่ะอันนี้อาจารย์ให้อาจารย์อ๊อดเอาไว้ซื้อขนมกิน
ครับ
เอามีอะไรฝากถึง FC ไหม
ก็ถึงฝากถึงพี่ทุกคนแหละครับ ก็ยินดีต้อนรับครับ ครับ
มาเยี่ยมมาเยียนนะ
ก็ไม่ยังไงหรอก คิดเยอะหลายพอ
เดี๋ยวก็หายทำตามที่ผมบอกเนี่ยบริไอ้บำบัดตัวเองหาเชือกมาแขวนแล้วก็
ครับ ครับ ครับเงินอาจารย์ด้วยครับเด้อ
เอาให้ไปซื้อขนมไม่ได้ซื้อเหล้านะ
ครับ ครับ
ห้ามซื้อเหล้าเด็ดขาดให้พี่เขาเก็บไว้
ผมว่าได้กินเหล้ามาหลายแล้วครับ
เดินไม่ได้ มาเดี๋ยวผมอยากลาพี่อาจารย์อ๊อดก่อนนะไปขอให้สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวแวะมาหา
ครับสวัสดีครับ ครับครับ
เดี๋ยวได้มาอยู่ใกล้กัน ครับลาแม่เลยนะแม่ ลูกกลับไปนะ ครับครับครับ
แห้งลูกหลาน
ครับครับครับ
อยู่ใส่ลูกหลานอยู่
มาพี่เดี๋ยวกลับแล้ว อันนี้พี่สาวนะครับ ฝากเก็บเงินด้วยนะครับ
จ้าผู้ดูแลนี่ล่ะ
นี่แหละดูแล เดี๋ยวได้มาอยู่นี่เดี๋ยวได้มาเที่ยวมาหาใกล้ๆกันนี่แหละ ครับครับ
นี่ล่ะบ้านห้างคนก็ได้
ครับ ครับกลับกรุงเทพเลยแล้วไปหาตั้มก่อน อันนี้พี่เขย เฮียตั้มนะครับแล้วก็ช่องฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย
ครับผมพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวหรือช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
นี่
Channel ครับผม
นี่นะครับเป็นพ่อของน้อง
เป็น น้องเฟิร์นน้องฝนครับผม
เฟิร์นน้องฝน เดี๋ยวได้มาอยู่ใกล้กันเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวหากันโอเค
อยู่ด้วยกันครับผมเดี๋ยวไปเที่ยว
แลนด์มาร์ค JB Land JB Land
จ่าบอย จะทำใช่ไหมครับ
ครับ JB Land กำลังเอาไมโครเตรียมการแล้วกำลังเดี๋ยวทำออกมาให้สวยเลย
ครับผม อ๋อ ครับครับ
แล้วก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปหาเฮียตั้มหำต่งก่อนของเรา
ครับผม
ทีมงาน เรียกทีมงานอะไรดี
ทีม ครับผม
<laughs> ต่างคนต่างทำ
จากทีมงานของไอ้พี่บอยเนาะ
ครับ
กับ ผมคือครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel เป็นตัวแทนของเฮียตั้มหำต่งนะครับเนาะครับ
ครับ ใช่
ขอให้ ไอ้จ่าบอยทำธุรกิจสุดยอดนะครับผมทำให้ดีๆเดี๋ยวพวกผมก็ได้ไป
ครับ ครับไปกันอยู่ ช่วยเหลือผลักดัน
ช่วยเหลือครับผม
ครับผมโอเคครับ
ค่อยๆไปดูนะครับผม
ครับจากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย